สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องแอ๊ดดี้ผีเจาะปากครับพี่น้อง มื้อนี้มาทำการแสดงอยู่ไสวะติตอนนี้เฮากำลังอยู่ หน้าสะพานมิตรภาพไทยลาวครับ พอดีมาทำการแสดงทีมงานเพชรลำเพลินมาเล่นอยู่ หนองคายนะครับอยู่ บ้านบอน นะครับบ้านบอนตำบลหาดค่ำนะครับอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับ ก็เลยมาฮอดน้ำขึ้นแล้วก็เลยแวะมานะครับ แวะมาเบิ่ง สะพานมิตรภาพไทยลาวครับเพราะเกิดมาแต่น้อยเท่าใหญ่บ่เคยเบิ่งจักเทื่อบ่เคยเห็นสะพานมิตรภาพไทยลาว มาเบิ่ง survey ไว้นะครับหามีโอกาสได้ไปนำฟังลาวฟังไส้หาพี่น้องเฮาเนาะครับพี่น้องเนาะ เอาวันนี้เฮาอยู่หน้าด่านครับหน้าด่าน สะพานมิตรภาพไทยลาวครับบัดนี้ สิพาพี่น้องไปชมบรรยากาศว่าสะพานมันเป็นจังไดนะครับพี่น้องสะพานมิตรภาพไทยลาวมีสาวลาวบ่ สิแซมบ่น่ะนะครับ ไปเบิ่งพี่น้อง บรรยากาศดีมากครับ เขาต้องเสียบัตรเขาบ่ได้
นี่แหละเขาก็ย่างทันทีเบิ่ง
คือบ่ได้เงินติดตัวมา
ว่าเพิ่นได้ไปซ่องฮอดหม้องใด
ต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชน
เราไม่ได้ข้าม โอ้ เอาไปได้ไหม อ๋อ
บ่ใช่บ่ได้พี่น้อง
มันในสะพานอยู่เพิ่งไหนขึ้นเนี่ยไม่เห็น
บ้านต้องถามเพิ่นอีก
เออ
นี่นะพี่น้อง อย่ามาโดนคดีเลย โอ้บัตรนาห้องเสียเห็นสักทีสิพ่อ โอ้ยเราเพิ่งสมกับขี่รถมากวางมาไกลเนาะไกลเนาะ
ขึ้นเลยเดินถอย
บัตรเนาะ
ตลก
ใช้โจ้วะที่
เออ เหี่ยวกันไปเลยนะเหี่ยวแตกแล้ว นี่เรื่องของน้ำอยู่ดิ ไอ้เฮาก็นึกว่าไปจึงโงกถึงสะพานได้ดิ
โอ้บ้านข่อยเป็นพม่าก็ได้บุ หลงบ้านหลงเมียงมาครับว่าสิข้ามประเทศสิบ้าง เอาเนี่ยบ่
โอ้ตลกดีแต่ว่า มาจากไหนครับ อันนี้กล้องหน้าบ่ได้ติ
ฮะไม่ได้
นะ มันบ่เหี่ยวมัน
อันนี้ไปถ่ายรูปอันเดียว
เกือบถึงจัง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวมันถูกจับนะครับไป ครับ ครับ ด่านพรมแดนหนองคายนะครับ นะครับพี่น้อง อยู่หนองคาย ด่านพรมแดน โอ้ยก็เลยบ่ได้เห็นซ้ำเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย เลยบ่ได้เห็นสะพานซ้ำ ครับ นี่สงสัย ทั่วเขาเจ้าพาไปเลาะของกามาครับเขาเจ้าที่ข้ามประเทศลาวซุมนี้ เบิ่งนะครับพี่น้อง อ่านกันนะ กฎหมายเขาว่าจังไดเนี่ย ไม่อนุญาตให้คนต่างด้าว บางจำพวกเข้ามาในราชอาณาจักร ด้วยปรากฏว่ามีคน ต่างด้าวบางจำพวกซึ่งได้รับอนุญาตให้เดินทางเข้ามาอยู่ในราชการ ในราช อาณาจักรเป็นการชั่วคราวและอยู่เกินกำหนดระยะเวลาที่ได้รับอนุญาตซึ่งส่งผลกระทบต่อความสงบเรียบร้อย และความปลอดภัยของประชาชน รวมทั้งความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร ประเทศไทยจึงออกกฎหมายห้ามคนต่างด้าว ซึ่งอยู่ในราชอาณาจักรนี้ สิ้นสุด เป็นระยะเวลานานเดินทางกลับเข้ามาในราชอาณาจักรอีก ตามระยะเวลาและเงื่อนไขดังนี้ กรณีคนต่างด้าว เข้ามอบตัวต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ โอ้กฎหมาย นะครับ โอ้ยเนาะ เอาพากันไป ไปพ่อเฮา บ่หมานแล้วล่ะมันเฮา <laughs> ก็เป็นเก็บตึกจับเป็นคดี
เดี๋ยวตึกจับแล้ว
ถ่ายสถานที่ราชการ อีกตัวนี้ แต่เขาเห็นหน้าผมพอกับวันพม่าลักลอบเขามาดิเดี๋ยวนี้
เออ
โอ้ยเนาะ
โอ้คนหลายครับพี่น้อง
แต่บ้านมันไปเยอะนั่นมันต้องพุ่นเลยนั่นไปอีก
มันต้องมี เริ่มนั้นหาเลาะเรื่องมองเขาไปเบิ่งสะพาน
แต่ว่าขามเขาก็ว่าบ่ได้เสียหลายบาทเด้นิกกี้ขามอยู่
มันบ่เสียอยู่แต่เฮา
นิกกี้อัน
มันต้องเฮ็ด
ฮะ
มันต้องเฮ็ดเอกสารให้มันถูกจังซี่แหม
ครับ โอ้ยเนาะซ้ำเขามาเดินทางมาเหี่ยวใส่อันใส่หม่องด้านเขาซื้อเนาะเฮาเนาะ
โอ้ยเย็นพี่น้อง บรรยากาศเย็นมากเลย
นี่เด้รถเล่าไหม โอเคเดี๋ยวไป
งึดหลาย <laughs> นึกว่าย่างไปได้ไปย่างไปซื้อ
เมื่อใดพี่น้อง โอ้ยเนาะ อยู่ดีบ่ว่าดีเนาะแทนที่สิฮอดการฮอดงานละมา จากพาลูกมาหยังดอกปอกอะไร
ไม่เห็น
โอ้ยเนาะ นี่รถตำรวจเขา
กุญแจครับ กุญแจ
โอ้ยเนาะ
ไปไหนครับไปไหนครับ
ไปใช้ดิไปใช้เจ้าไปใช้ โอ้ยเนาะ
พี่น้องเอ้ย
ตกใจมัด
เกือบติดจับแล้ว
เสียวๆได้พี่น้องนี่ โอ้ยว่าสิเขาไปเบิ่งสะพานเนาะพี่น้อง วาสนาเฮาบ่ได้เบิ่งสะพานมิตรภาพไทยลาวดอกว่าไปเบิ่งสะพานห้วยขาบบ้านแพงกันน่ะ <laughs> โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย จักสิวางได้ล่ะ จักสิไปล่ำก่อนได้ <laughs> เนี่ย พรมแดน โอ้ยว่าสิเอาน้ำกับลูกชิ้นไปขายทางฝั่งลาวอยู่ไหม เฮ้ย <laughs> ครับบรรยากาศครับ สะพานข้ามพรมแดนนะครับ ด่านพรมแดนหนองคาย นะครับ เอาพี่น้องคือสิบ่ได้เห็นหรอกครับโอกาสหน้าฟ้าใหม่ คันได้ไปมีบุญหลายสายยาวคันได้หาได้ไป หรือจังไดนะครับ ก็จังค่อยสิไปสอบถามเขาอันนี้เขาจาดซะก่อนตอนนั้นมาจาดเฮาจาดแบบว่าสปอร์ตเฮ็ดให้เฮาตกใจซ้ำนี่นี่พี่น้องโหใจเขาไปอยู่ตุ่มมองพุ่นโอ้ยซั่นดอกอยู่ดีบ่ว่าดีเนาะกูซั่นดอก เว้าแฮงตื่นท่วงแฮงเสียเหลือเกินว่าหยังเจ้าพะนะมาจากบ้านใดพะนะโอ้ซั่นดอกเขาก็มาแต่เฮียนหลาเนาะ เพื่อเสียวใส่ถุงมานำเนาะบ้านก็ได้ ช่างกล้าถามเนาะซั่นดอก เอาเป็นว่าห้ารุ่นล่ะพี่น้อง ยังคอยสิพา มาเบิ่งใหม่คือจังไดนะครับ สำหรับรายนี้พี่น้องเบิ่งก็ให้ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ให้เบิ่ง เป็นวิทยาทานนะครับพี่น้องว่าสิถ่ายไปได้หมดซุหม่องคูบ่อนนะครับ สถานีราชการ เขาก็ห้ามอยู่นะครับ นะครับเอาเป็นว่า เก็บบรรยากาศ หม่องหน้าด่านมาให้เบิ่งส่ำนี้นะครับพี่น้อง ขำๆ <laughs> รอบดึกนะครับสำหรับ คลิปนี้พอส่ำนี้ครับคลิปหน้าจังเบิ่งใหม่ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ <laughs>